หน่วยที่ สิบเอ็ด กฎหมายเอกชนและกฎหมายมหาชนนะคะ ในการศึกษากฎหมายนี่มีการแบ่งประเภทกฎหมายนะคะออกเป็นหลายประเภทนะคะก็คือสามารถแบ่งได้หลายแนวทางยกตัวอย่างอย่างเช่นแบ่งตามเนื้อหาของกฎหมายซึ่งอาจจะแบ่งเป็นกฎหมายสารบัญญัตินะคะเช่นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประมวลกฎหมายอาญาเป็นต้น กฎหมายวิธีสบัญญัตินะคะก็อย่างเช่นประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา หรือเราอาจจะมีการแบ่งตามวัตถุประสงค์ของการบังคับใช้หรือพิจารณาจากนิติสัมพันธ์นะคะอันนี้ก็สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทก็คือ กฎหมายเอกชนกับกฎหมายมหาชนนะคะ การแบ่งกฎหมายออกเป็นกฎหมายเอกชนกับกฎหมายมหาชนเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศที่ในระบบกฎหมาย โรมาโนเยอรมนิกอย่างเช่นประเทศฝรั่งเศส เยอรมันนะคะอิตาลีนะคะรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งจะมีซึ่งเป็นผลมาจากวิวัฒนาการของประวัติศาสตร์นะคะ โดยได้รับอิทธิพลจากกฎหมายโรมันนะคะ ส่วนประเทศที่อยู่ในระบบกฎหมาย Common Law อย่างเช่นประเทศอังกฤษประเทศสหรัฐอเมริกาไม่นิยมแบ่งกฎหมาย ตามประเภทนี้นะคะ ทีนี้การแบ่งกฎหมายออกเป็นกฎหมายเอกชนกับกฎหมายมหาชนเนี่ยนะคะมีประโยชน์หลายประการอย่างเช่น ในเรื่องของการนำคดีขึ้นสู่ศาลนะคะประเทศที่มีการแบ่งประเภทกฎหมายออกเป็นกฎหมายเอกชนและกฎหมายมหาชนก็จะมีการแบ่งแยกศาลที่ทำหน้าที่ในการพิจารณาคดีด้วยนะคะ ถ้าเป็นคดีแพ่งคดีพาณิชย์นะคะศาลที่จะมีอำนาจในการพิจารณาคดีก็จะเป็นศาลยุติธรรมนะคะ ถ้าเป็นคดีที่เกี่ยวกับ กฎหมายปกครองหรือที่เราเรียกว่าคดีปกครองนะคะก็จะต้องนำไปฟ้องที่ศาลปกครองนะคะถ้าฟ้องไม่ถูกศาลศาลก็จะไม่รับพิจารณาให้นะคะ ส่วนประเทศที่ไม่มีการแบ่งแยกกฎหมายออกเป็นกฎหมายเอกชนกับกฎหมายมหาชนอย่างเช่นประเทศอังกฤษนะคะ เมื่อมีคดีเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคดีเรื่องใดก็ตามนะคะศาลที่มีอำนาจในการพิจารณาคดีก็จะเป็นศาลยุติธรรมนะคะ ประโยชน์ในในข้อที่สองก็คือประโยชน์ในแง่กฎหมายสารบัญญัตินะคะ การแบ่งแยกกฎหมายออกเป็นกฎหมายมหาชนและกฎหมายเอกชนนั้นเนี่ยนะคะ กฎหมายสารบัญญัตินะคะก็จะมีความแตกต่างไปด้วยเพราะว่าปรัชญาที่อยู่เบื้องหลังกฎหมายทั้งสองประเภทนี้แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิติวิธีเรื่องของการใช้การตีความนะคะก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ประการที่สามประโยชน์ในแง่ของกฎหมายวิธีสบัญญัตินะคะก็คือ กฎหมายที่ใช้ในศาลนะคะวิธีพิจารณาคดีในศาล ถ้าเป็น ในศาลยุติธรรมนะคะวิธีพิจารณาคดีในศาลยุติธรรมส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีพิจารณาคดีแบบกล่าวหานะคะส่วนศาลปกครองนะคะที่ใช้กฎหมายมหาชนการพิจารณาคดีนิยมใช้ระบบไต่สวนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ศาลแต่ละประเภทก็จะมีวิธีพิจารณาคดีที่แตกต่างกัน ทีนี้หลักเกณฑ์ในการแบ่งแยกกฎหมายออกเป็นกฎหมายเอกชนและกฎหมายมหาชนนะคะมีหลักเกณฑ์ ดังต่อไปนี้ อันแรกนะคะหลักเกณฑ์เกี่ยวกับตัวบุคคลผู้ก่อนิติสัมพันธ์นะคะถ้าเป็นกฎหมายมหาชนนะคะ จะเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับกับสถานะและนิติสัมพันธ์ระหว่างรัฐหรือหน่วยงานของรัฐต่อกัน หรือต่อเอกชนนะที่รัฐหรือหน่วยงานของรัฐอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองนะคะส่วนเอกชนอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ใต้ปกครองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่านิติสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นนิติสัมพันธ์ของความไม่เท่าเทียมกัน นะคะส่วนกฎหมายเอกชน ใช้บังคับกับสถานะและนิติสัมพันธ์ระหว่างเอกชนกับเอกชนด้วยกันในฐานะที่เท่าเทียมกันนะคะเป็นเอกชนที่มีฐานะเท่าเทียมกัน หลักเกณฑ์ข้อที่สองเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของนิติสัมพันธ์นะคะ วัตถุประสงค์ของกฎหมายมหาชนนะคะ จะเป็นวัตถุประสงค์ที่เป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะเป็นหลักนะคะ ส่วนจุดประสงค์ของกฎหมายเอกชนจะมุ่งที่ผลประโยชน์ของเอกชนเฉพาะราย หลักเกณฑ์ข้อที่สามนะคะในการแบ่งแยกกฎหมายนะคะก็เป็นหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับวิธีใช้ในการก่อนิติสัมพันธ์ระหว่างกัน นะคะ ถ้าเป็น กฎหมายเอกชนนะคะนิติสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นด้วยความสมัครใจนะคะตามหลักเสรีภาพในการทำสัญญา ส่วนนิติสัมพันธ์ในทางกฎหมายมหาชนนั้นเนี่ยนะคะ เนื่องจากรัฐหรือหน่วยงานของรัฐเนี่ยมีฐานะที่เหนือกว่า จึงไม่ต้องอาศัยความสมัครใจของเอกชนก็คือพูดง่ายๆว่ารัฐเนี่ยมีอำนาจในการบังคับนะคะสามารถที่จะ บังคับออกกฎหมายมาใช้กับเอกชนได้โดยไม่ต้องถามความสมัครใจของเอกชนนะคะ หลักเกณฑ์เกี่ยวกับเนื้อหาประการที่สี่นะคะหลักเกณฑ์เกี่ยวกับเนื้อหากฎหมายมหาชนจะมีลักษณะที่เป็นกฎเกณฑ์ทั่วไป เป็นกฎหมายที่มีลักษณะเป็นการบังคับให้ต้องปฏิบัติตามตกลงยกเว้นกันไม่ได้ ส่วนกฎหมายเอกชนจะเป็นกฎหมายที่เอกชนสามารถตกลงยกเว้นบทบัญญัติของกฎหมายได้ หากบทบัญญัตินั้นเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับ ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนะคะ อันนี้เป็นหลักเกณฑ์ในการแบ่งแยกประเภทของกฎหมาย แต่อย่างไรก็ตามนะคะการแบ่งแยกกฎหมายออกเป็นกฎหมายเอกชนกับกฎหมายมหาชนมันก็มีข้อจำกัดบางประการนะคะซึ่งได้แก่ ข้อจำกัดในทางความเป็นจริงนะคะในทางความเป็นจริงเนี่ยรัฐนะคะได้มีการจัดตั้งหน่วยงานที่ไม่ใช่ส่วนราชการ หรือจัดตั้งนิติบุคคลในกฎหมายเอกชนซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินกิจกรรมที่มีลักษณะเป็นพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมนะคะ และดำเนินการ โดยใช้กฎหมายเอกชน นอกจากนั้นเนี่ยนะคะรัฐก็ไม่ได้เป็นผู้ผูกขาดแต่เพียงผู้เดียว ในการดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวกับการบริการสาธารณะ นะคะในหลายกรณีเอกชนได้ก็เข้ามาร่วมกับรัฐ ในการดำเนินกิจการที่เป็นประโยชน์สาธารณะด้วยเช่นกันนะคะ อย่างเช่นพวกกิจการสัมปทานต่างๆก็จะเห็นได้ว่ารัฐก็ได้ให้เอกชนทำบริการสาธารณะด้วยเช่นกัน ประการที่สองนะคะข้อวิจารณ์เชิงทฤษฎีของการแบ่งแยกประเภทกฎหมายออกเป็นกฎหมายเอกชนและกฎหมายมหาชนนะคะ จะเห็นได้ว่าการแบ่งแยกประเภทกฎหมายออกเป็นกฎหมายมหาชนและกฎหมายเอกชนจะพบเฉพาะใน ระบบกฎหมายสกุลโรมาโนเยอรมนิกนะคะเท่านั้นไม่ได้พบในทุกระบบกฎหมายนะคะ ประการต่อมาการแบ่งแยกประเภทกฎหมายออกเป็นกฎหมายมหาชนและกฎหมายเอกชน โดยทฤษฎีประโยชน์นั้นนะคะก็จะมีปัญหาที่บางครั้งเราแบ่งแยกไม่ได้ชัดเจนว่าเรื่องนั้นเป็นกฎหมายเอกชนหรือเรื่องนี้เป็นกฎหมายมหาชน เพราะมันอาจปะปนกันนะคะในทฤษฎี กฎหมายเอกชนมีหลายบทบัญญัติที่เป็นบทบัญญัติที่เราบังคับนะคะห้าม ตกลงยกเว้นกันไม่ได้นะคะเพราะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความสงบเรียบร้อย และศีลธรรมอันดีของประชาชนทีนี้มาดูพัฒนาการกฎหมายมหาชนในประเทศไทยสามารถที่จะแบ่งพัฒนาการออกเป็นสามระยะนะคะก็คือพัฒนาการการแบ่งแยกประเภทกฎหมายมหาชนก่อนยุคปฏิรูประบบกฎหมายนะคะ ในก่อนยุคการปฏิรูประบบกฎหมายครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะประเทศไทยยังไม่มีการแบ่งแยกประเภทกฎหมายออกเป็นกฎหมายเอกชนและกฎหมายมหาชนโดยชัดเจนนะคะกฎหมายทั้งสองเรื่องนี้ก็ปะปนกันอยู่นะคะ พัฒนาการการแบ่งแยกประเภทกฎหมายในยุคปฏิรูประบบกฎหมายในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ในสมัยนี้ได้มีการปรับปรุงประเทศในทุกด้านมีการปรับปรุงระบบศาลนะคะมีการรวมศาลทุกศาลขึ้นตรงต่อกระทรวงยุติธรรมนะคะมีการปรับปรุงกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและกฎหมายอาญามีการว่าจ้างนะคะนักกฎหมายต่างชาติเข้ามาเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายเริ่มมีการแบ่งแยกเรื่องที่เป็นกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กับเรื่องที่เป็นกฎหมายอาญาออกจากกันนะคะ ส่วนพัฒนาการแบ่งแยกประเภทกฎหมายออกเป็นกฎหมายเอกชนและกฎหมายมหาชนหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ยนะคะ แนวความคิดในเรื่องของการแบ่งแยกประเภทกฎหมายออกเป็นกฎหมายเอกชนกับกฎหมายมหาชนเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ มีการสอนวิชากฎหมายมหาชนในมหาวิทยาลัย คือธรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองในสมัยนั้นนะคะอย่างเช่นวิชากฎหมายปกครองวิชากฎหมายรัฐธรรมนูญวิชากฎหมายการคลังนะคะรวมทั้งมีแนวความคิดผลักดันให้มีการจัดตั้งศาลปกครองขึ้นพิจารณาคดีปกครองเป็นการเฉพาะทางนะคะ จนในที่สุดได้มีการจัดตั้งศาลปกครองขึ้นนะคะตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งนับเป็นก้าวสำคัญ ในการพัฒนากฎหมายมหาชนในประเทศไทยนะคะ การแยกสาขาย่อยในกฎหมายมหาชนและกฎหมายเอกชนนะคะ ใน กฎหมายเอกชนเรายังสามารถแบ่งสาขาย่อยนะคะออกเป็นได้หลาย อย่างอย่างเช่นนะคะกฎหมายแพ่งกฎหมายพาณิชย์ กฎหมายเหล่านี้นี่เราถือว่าเป็นกฎหมายที่อยู่ใน กฎหมายเอกชน ส่วนกฎหมายอาญานะคะเราถือว่ากฎเราอาจจะแบ่งออกเป็นกฎหมายมหาชนภายในอย่างเช่นกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายปกครองกฎหมายอาญากฎหมายการคลังและภาษีอากร กับกฎหมายมหาชนระหว่างประเทศได้แก่ กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมือง อย่างไรก็ตามมีข้อสังเกตนะคะเล็กน้อยในการแบ่งสาขาย่อยในกฎหมายมหาชนก็คือว่าในแต่ละประเทศอาจจะมีการแบ่งสาขาย่อยที่แตกต่างกันยกตัวอย่างอย่างเช่นประเทศฝรั่งเศสกับประเทศเยอรมันในประเทศฝรั่งเศสจะถือว่ากฎหมายอาญาเนี่ยเป็นกฎหมายที่อยู่ในสาขาย่อยของกฎหมายเอกชนส่วนในเยอรมันถือว่ากฎหมายอาญาเป็นสาขาย่อยของกฎหมายมหาชน